handuro ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ขวัญใจคนไทย
ผมได้รถคันนี้ก็ย้อนปั๊มน้ำ handuro นี่แหละท่าน
<laughs> ได้เมียคนนี้ก็ย้อนปั๊ม handuro นี่แหละครับ
ทองทองทองเป็นเจ้ได้ก็ย้อนแฮนดูโร่นี่แหละจ้า
handuro ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ทนแกร่งแฮงประหยัดคุ้มค่า ติดตั้งง่ายบริการหลังการขายดีดีติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ พร้อมรับประกันสูงสุด 2 ปี เต็มเต็ม แรงจัดประหยัดแท้ๆต้องปั๊มน้ำ handuro ไทยแลนด์ของแท้